สวัสดีค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะทำการสูบน้ำนะคะ เพื่อ ปล่อยทิ้งน้ำที่มัน ออกรสชาติเค็มออกจากบ่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่องนะ อันนี้ก็จะมีการ อัดจระบีนะคะ ตอนนี้น้ำแม่น้ำจืดแล้วนะ เราก็จะมีการถ่ายน้ำที่ค้างๆในบ่อ เพื่อ เปิดเอาน้ำใหม่กลับเข้ามานะ เพราะว่าน้ำในบ่อเดิมเนี่ยมันดินขุดใหม่ด้วย มีน้ำช่วงน้ำเค็ม หลุดเข้ามาด้วยบางส่วน ก็ผสมผสานทำให้น้ำมันไม่จืดนะ ทีนี้เราก็ จะสูบทิ้ง เพราะว่าระดับท่อที่ปล่อยออกเนี่ยมันสูงมันไม่สามารถปล่อยน้ำได้หมด เราก็เลยต้องเตรียมเครื่อง ชุดนี้ไปช่วยนะ ชุดนี้เป็นพระเอกของสวนเลย อันนี้ทีมงานเราก็ เพิ่มเติม ใส่ จระบี อันนี้ใส่เพื่ออะไร
หล่อลื่นเพลา ด้านในมันจะเป็นเพลา
วันนี้อากาศดีมากนะ แดด ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่บ่ายไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่า แต่มันมีสนิมขึ้นเนาะ ตรงเนี้ย
มันเป็นเหมือนสังกะสีอะ
มันน่าจะทำให้มันเป็นสแตนเลส ทั้งเซตเลย ท่อใบนี้มันเป็นสแตนเลสนะ ขนาดยาวประมาณ 4 เมตร
ถามร้านเขาบอกไม่มี
ไซส์
ไอ้แบบนี้ที่เป็นสแตนเลส
5 นิ้ว ขนาดท่อ 5 นิ้วนะ แต่ตรงนี้ทำไมได้อะตรงนี้ไม่เห็นเป็นสนิมเลย
ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ลงน้ำอันนี้มันอยู่ข้างบน
มันก็โดนอะนะ โดนไอน้ำ
ไอ้นู้นมันแช่อยู่ในน้ำท้าย
ต้องสูบลมยางไหม
ดีเหมือนกัน
ก็ เดี๋ยวก็เติมลมยางเพิ่มอีกหน่อยนะ เพื่อจะได้ลากได้สะดวก นี่คือขนาด ของท่อนะ5 คูณ 14 14 ในความหมายของ ร้านท่อนี่เขาก็จะบอกว่า 14 14 อะไรนะ 14 ศอก
ฟุต
14 ฟุต 14 ฟุต ศอกนี่รุ่นคนยุคก่อนเขาจะเรียกกันนะ 4 ฟุต นี่ฮะ อันนี้เป็น ร้านที่เราไปซื้อมานะ ชุดนี้ปีกว่าแล้วนะ เนาะได้แล้วเนาะปีกว่าที่เราซื้อมาใช้งาน ก็ถือว่าอึดทน นะ เครื่องก็เป็นเครื่องของ จีน แต่ก็ สามารถใช้งานได้อย่างดี กี่แรงนะ
6.5
เป็นเครื่อง 6.5 แรง วันนี้เราก็เติมลมยางนะ จะได้ ลมเยอะก็ลากได้คล่องแคล่วหน่อย ชุดล้อนี่ก็ สั่งเพิ่มเติมนะคะ มันจะแยกชิ้นกัน ท่อก็ ราคาหนึ่ง เครื่องก็ราคาหนึ่ง แล้วก็ชุดอุปกรณ์ เสริม ล้อเนี่ยก็อีก ราคาหนึ่ง แต่ดีมากเลย มันเป็นช่วยเรื่องเครื่องทุ่นแรงได้ แต่นี่ปีหนึ่งแล้วนี่นะ สนิมเริ่มมาแล้ว เพราะชุดนี้ตรงช่วงต่อนี่มันเป็นเหล็ก ไม่ใช่สแตนเลสนะ มีตรงตัวท่อนี่เท่านั้นที่เป็นสแตนเลส พอเราใช้งานเสร็จเราก็เอามา เช็ดทำความสะอาดนะคะ ล้างก็ได้ถ้ามันเลอะมากหน่อย แล้วก็ เก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็ห่อเอาผ้าพลาสติกคลุมไว้ แต่เนี้ยเดี๋ยวต้อง บำรุงรักษาตัว แกนล้อแล้ว เพราะว่าสนิมเริ่มมานะ หลังจากนั้นก็เช็คน้ำมันนะคะ นี่ก็เติมน้ำมันเตรียมความพร้อมให้เครื่อง ทีนี้เราก็จะ วอร์มเครื่องก่อนนะ ง่ายเลย ตอนนี้เราก็เริ่ม เคลื่อนย้ายนะ ไปจุดที่เราจะสูบ เดี๋ยวฉีด หล่อลื่นหน่อยนะ รู้สึกว่ามันสนิมมันทำให้ฝืด เราก็ลืมเนาะ เก็บล่าสุดไม่ได้ฉีดไว้ ยังมีเสียงดังอิดอาร์ตเล็กน้อยนะ ตอนนี้เราก็ จะ ลากไปจุดที่เราจะสูบ นี่นะ แอ่งนี้น้ำที่เราจะ สูบออกนะฮะ สูบจากอันนี้นะ ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วฝั่งนู้นก็จะมีทางที่จะออกไป คลองไปแม่น้ำได้นะ ชุดเล็กๆน่ารักนะ คนเดียวก็สามารถทำได้ วางได้ตำแหน่งแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ เปิดเครื่องทำงานเลย เดี๋ยวดิน อันนี้เป็นยังไม่ได้เร่งนะ หลังจากผ่านไป พักใหญ่นะคะ ก็ได้สัก2 ชั่วโมงได้ น้ำด้านนี้เราก็ปล่อยออกแม่น้ำนะคะ มันมีทางเชื่อมต่อไปลงแม่น้ำ ส่วนฝั่งด้านนี้นะ ก็ แห้งลงไปประมาณ 50 เซนนะ สังเกตจากขอบนะรอยน้ำ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะเพราะพื้นที่มันค่อนข้างกว้าง เครื่องสูบน้ำเราก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง นะแรงแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าเลย นี่สังเกตขอบก็ ลงไปได้ดีพอสมควรเลยนะ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ